เจริญธรรมค่ะ แม่มีโอกาสเดินผ่าน สิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งที่สะกิด ให้แม่ได้รู้สึกก็คือด้ามไม้กวาด เขายาวออกมาจาก ส่วนใดส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อม ทำให้แม่ เดินผ่าน แล้วกระตุ้นให้ผู้ที่เดินตามได้เรียนรู้ ว่า สื่อแบบนี้สะท้อนเรื่อง มิจฉากัมมันโต เป็นการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบ เพราะจะมีโอกาสทำให้เกิดปัญหาเวลาคนเดินบน ทางเดินเนี่ยค่ะ เมื่อเดินไปเรื่อยๆ ก็จะเห็น ก้อนซีเมนต์ที่แตกแล้วอยู่บนหญ้าซึ่งเป็นธรรมชาติ เดินผ่านไปอีกจุดหนึ่ง ก็จะไปเห็นมีดที่โผล่ออกมาจากตะกร้าที่ล้างจาน สิ่งพวกนี้นะคะ มีคุณค่าในการนำมาฝึก ว่ามิจฉากัมมันโตคือการกระทำที่ขาดความรอบคอบ รอบรู้ จะอยู่อย่างไร ว่าสิ่งนี้บอกให้เราฝึกด้านจิตใจของเรา ว่ามันมีปัญหาได้นะ ความจริงของสมมุติโลกไม่ว่าด้ามไม้กวาด ไม่ว่าก้อน ซีเมนต์ที่แตกไม่ว่ามีด สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งสมมุติทั้งหมด แต่เราจะเอาสิ่งสมมุติมาเรียนรู้ เพื่อที่จะสะท้อน ย้อนเป็นเรื่องราวของเราเอง ว่าแต่ละวันเมื่อเรามีความเห็นผิด เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ แล้วเรามีความคิด จากมิจฉาทิฏฐิในเรื่องมีอัตตา หรือปักหมุดอะไรไว้ในความคิดความเห็นของตัวเองเขาพร้อมที่จะบ่งบอกออกมาสร้าง สิ่งแวดล้อมให้กับจิตของเราเป็นมลพิษได้ ก็ไม่ต่างอะไรกับด้ามไม้กวาด หรือก้อนซีเมนต์ หรือมีด สามอย่างนี้เป็นสื่อสะท้อนให้เราเรียนรู้ว่าการก้าวย่าง บนเส้นทางมรรคมีองค์แปด เป็นลักษณะไหน จะใส่ใจในทุกขณะที่กายใจไปกับ สิ่งที่เราเจอแล้วสิ่งนั้นเป็นความจริง ของสิ่งสมมุติที่จะให้เรารับผิดชอบได้ดีขึ้นอย่างไรนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่าง ในการสร้างพลังตื่น เรียนรู้จากการที่ตื่นแล้วเอาประโยชน์มาเจริญ ปัญญาสัมมาทิฏฐิ เจริญ สัมมาสังกัปโปเจริญสัมมากัมมันโตอย่างไรในวาระนี้นะคะค่ะ เจริญธรรมค่ะ